ถ้าผมทำลายสถิติ แล้วผมทำลายสถิติ 30 วิได้แล้ว น้องผมทุกคนต้องกดไลค์คลิปน้องผมและกดติดตามด้วยนะ ไม่งั้นทุกคนจะโดนผม จุดจุดจุด
โดนแบนใช่ไหมเนี่ย
เหมือนน้องผมเคยโดนแบน
ถ้านายไม่กดไลค์นายพวกนายต้องโดนแบน
ดีมาก ถ้าผมทำลายสถิติ 30 วินะ เหมือนผมจะทำได้ เย้ กดติดตาม เย้ ไปกดติดตามช่องน้องผมด้วยนะครับปังบังบัง
แบงแบง
เอาเลย
ใต้อย่าใต้อย่าใต้อย่า
เอาเลยติน
แบงแบงแบง
โจ อุนชามานะ
จะชุนดาดามา ดาดาดามา ดาดามา
ถ้าโลกนี้ผมทำลายสถิติ1 นาทีได้ทุกคนต้องกดติดตาม เริ่มเลย
2 นาทีแล้วทุกคน ตอนนี้ต่อ
5เพิ่ง7 วิเอง8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29โอเคทุกผมทำได้ ทุกคนกดติดตามช่องน้องผมด้วย ผมทำได้ กดติดตามเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายคลิปนี้เลยนะบ๊ายบาย